ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันดร.กมลรัฐ อินทรทัศน์นะคะดิฉันเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเฉพาะทางที่ชื่อว่าศูนย์วิจัยการจัดการความรู้การสื่อสารและการพัฒนานะคะของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ความสนใจหรือว่าแรงบันดาลใจในการที่มาร่วม THAI MOOC เนี่ยคือขั้นแรกเลย THAI MOOC เป็นนวัตกรรมทางการเรียนการสอนนะคะในบทบาทของสถาบันการศึกษาหรือศูนย์วิจัยเฉพาะทางเนี่ยเราต้องเป็นนักคิดค้นนักส่งเสริมด้านการใช้นวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนเพราะนั้นประชาชนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยอยู่ตรงไหน เขาต้องการเรียนรู้เช่นกันแต่สิ่งที่เราตามหามาตลอดเนี่ยก็คือว่าจะทำอย่างไรที่จะหานวัตกรรมที่จะทำให้ชุมชนได้เกิดการเรียนรู้และเอาไปใช้ในชีวิตได้ ชุมชนต้องคิดว่าเขาอยากได้อะไรเขาต้องการอะไรเขามีปัญหาอะไรเนื้อหาเป็นสิ่งที่เป็นจริงตามที่ชุมชนต้องการและมันเกิดการต่อยอดมันบูรณาการ THAI MOOC จะเป็นการศึกษาทางเลือกที่เป็น Learn for Life นะคะเรียนเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นความสนใจมากๆและเป็นความหวังเป็นสิ่งที่เขาเรียนรู้ได้และเป็นสิ่งที่เขา feedback ได้ด้วยเพราะนั้นก็ทำให้แน่นอนเลยค่ะว่าวิชาต่างๆที่เป็นalternative learning หรือว่าการเรียนรู้ตามอัธยาศัยเนี่ยจะต้องเป็นการศึกษาหรือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ชุมชนใช้ได้จริง